สาวๆ ใครไม่กล้าเข้าห้องน้ำสาธารณะเพราะกลัวการติดเชื้อยกมือขึ้น มันก็ควรจะกลัวค่ะ จริงๆ แล้วในห้องน้ำสาธารณะเนี่ยเราไม่มีทางรู้เลยว่าในนั้นน่ะมันมีเชื้อโรคอะไรบ้าง คนที่เข้าก่อนหน้าเรามีโรคอะไรบ้าง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะกลั้นปัสสาวะแล้วก็ข้ามไปจนถึงบ้านถึงที่ทำงานหรือที่ไหนที่เรารู้สึกอุ่นใจเราค่อยเข้าก็ไม่ได้เช่นกันนะคะ การกลั้นปัสสาวะก็ทำให้เกิดการติดเชื้อได้ง่ายเหมือนกัน ในห้องน้ำสาธารณะนะคะ อย่างที่เอ็นบอกว่ามันก็มีเชื้อโรคได้ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยจะป้องกันการติดเชื้อได้อย่างไร เนี่ยเราก็พกสิพกกระดาษทิชชู่อะกระดาษทิชชู่เปียกอะคือเวลาเราเข้าห้องน้ำเราก็ต้องมีการสัมผัสใช่ไหมนั่งลงไปในชักโครกเนี้ยเราก็เช็ดก่อนบางที่เขามีไอ้นี่ให้นะไอ้ตัวแอลกอฮอล์ที่ไว้เช็ดโถชักโครกอะหรือบางที่อะเขาก็มีแบบแผ่นรองชักโครกที่เอาไว้ให้วางเพื่อป้องกันการติดเชื้อที่ติดต่อผ่านระบบสัมผัสการสัมผัสอะค่ะก็สามารถป้องกันได้ในระดับหนึ่งนะคะ รวมถึงการทำความสะอาดหลังจากเสร็จภารกิจแล้วอะก็ไม่ใช่แบบคือเราไปกังวลเรื่องของโถชักโครกหรือเรื่องของสถานที่แต่ว่าเราก็ไม่ทำความสะอาดตัวเองอะอันนั้นก็ไม่เกี่ยวกับสถานที่เหมือนกันเข้าที่ไหนแล้วก็ติดเชื้อได้เหมือนกัน ซึ่งการติดเชื้อเนี่ยก็ติดเชื้อได้ทั้งระบบทางเดินปัสสาวะ หรือว่าระบบช่องคลอดสืบพันธุ์หรืออะไรก็ได้หมดเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่แค่พื้นที่พื้นผิวสุขภัณฑ์ที่ทำให้เราติดเชื้อได้ เราก็ต้องดูแลการทำความสะอาดของเราอย่างเพียงพอเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็อย่าเที่ยวไปโทษความสกปรกของคนอื่นเขาดูตัวเองก่อนว่าดูแลตัวเองดีหรือยังนะจ๊ะ